สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาชมเช่นเคยครับผม เมื่อเช้าครับผม ฝากขอบคุณครับผม ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่ครับผม ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ฝากอีกท่านหนึ่งครับผม มุกดาหารครับผม ฝากขอบคุณมากๆครับผม FC ครับผม ที่สนับสนุนครับผม ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเช่นเคยครับผม โชคๆหมานๆครับผม วันนี้ก็พามาชมตัวนี้ครับผม วัย 5-6 เดือนครับผม 5-6 เดือน ลูกหลานเจ้าสิงห์ดงครับผม เสียงดีครับผม หนุ่มๆครับผม หัวต่อหางป่า ดูด้านหน้าเลยครับผม เสียงดีมากครับผม เสียงดีมาก ไปชมเสียงครับผม ว้าว สุดยอดครับผม แหบๆ เสียงเล็กครับผม ลงตัดสวยครับผม ลูกหลานเจ้าสิงห์ดงครับผม ดูด้านบนเลยครับผม วัย 5-6 เดือนนะผมนะ 5-6 เดือน เสียงดีด้วยครับผม ว้าว สุดยอดครับผม ว้าว สร้อยหางสังวาลยาวครับผม ดูด้านหลังครับผม เหมาะทำสายได้เลยครับผม ทำสายได้เลย สวยๆครับผม ตั้งก็เปิดครับผม ส่วนคิ้วสูงครับผม ยาวด้วย ส่วนด้านบนครับผม กดข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังครับผม ส่วนข้างหน้า หน้ายับครับผม เหล่าเจ้าสิงห์ดงครับผม ว้าว สุดยอดครับผม แหบๆ เสียงแหบๆครับผม ลั่นๆ ลงตัด สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด เอาอีกลูก ว้าว สวยหล่อครับผม ว้าวสุดยอดครับผมสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ทางเฟซก็บ่าวบึงกาฬนอนนา เด้อครับผม ทางไลน์ก็ 0854653068 ครับผม พูดคุยกันได้ครับผม ว้าวสุดยอดครับผมสุดยอด เสียงดีครับผม หล่อมากครับผม ว้าว วันนี้ก็ฝนปล่อยๆครับผม ฟ้าครึ้มหน่อยก็ยังขันให้ได้ชมครับผม ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผมที่รับชมและติดตามกด รับชมกด Subscribe กดแชร์ครับผม ที่ให้กำลังใจกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ยังหล่อครับผมตัวนี้ยังหล่อ สวยหล่อครับผม ว้าวถูกใจครับผมถูกใจ สุดยอดสุดยอด หางชัยนี่ก็สวยครับผมยกสูงๆแล้วก็ อ่อนช้อยเวลาเดินครับผม หล่อมากครับผมดูยังไงก็หล่อครับผม ทำทรายได้เลยครับผมสอบถามได้ครับผม 0854653068 ครับผมทักทายกันได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผม หัวต่อหางปลาครับผม ไปรับชมด้วยตาเลยครับผม ว้าว สุดยอดจริงๆครับผมถูกใจครับผม ถูกใจบ่าวบึงกาฬนอนนาเลยครับผม เหล่าเจ้าสิงห์ดงครับผม เจ้าสิงห์ดงก็ยังไม่ได้เอามาโชว์ตัวเลยครับผม ก็ช่วงนี้ก็ผสมอยู่ครับผม ดูข้างหน้าครับผม ตั้งเปิดสวยครับผมหล่อ โชว์ครับผมโชว์ครับผม ช่วงนี้ก็มีแมลงครับผม รบกวนตอนไปเที่ยวป่าครับผมแมลง เยอะมากครับผม ยิ่งช่วง ใบไม้ร่วงแล้วก็ ยอดอ่อนขึ้นมานี่ก็เริ่มแล้วครับผมแมลงเยอะครับผม รบกวนครับผมน้องไก่ หล่อมากครับผม สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด สังเกตในตาได้เลยครับผม อย่างหล่อครับผม คมสายตาคมครับผม ดูหน้าครับผม พร้อมเที่ยวเลยครับผมพร้อมเที่ยวเลย สุดยอดครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้ชมเสียงแล้วครับเนาะ FC ทุกท่านก็ขอบคุณที่รับชมกับคลิปนี้ครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญ สาธุ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ สวัสดีครับ